สวัสดีครับ วันนี้ความฝันของพ่อหลุยเป็นจริงแล้วครับผม ตอนนี้ผมได้เป็นนักบินเรียบร้อยแล้วครับ เครื่องละกี่ล้านบาทนะครับผม
สี่ร้อยล้าน
อยู่มากันน่าจะอย่าจับอะไรนะลูก
No no no
เดต้าคะหิมะตก
ว้าว
โอยขึ้นแล้ว
สวัสดีครับ
ดีค่ะกลับมากับช่อง Life of Bow นะคะ วันนี้เป็น episode พิเศษนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยพ่อหลุยดาก้าและแม่โบเนี่ยจะได้ลองมาขับเครื่องบิน
ใช่วันนี้พ่อหลุยใส่ชุดนักบินนะครับผม แต่ว่ามีแถบเดียว แถบเดียวแปลว่าอะไรรู้ไหมครับแม่โบ
แปลว่าอะไรคะ
เป็นนักบินฝึกหัดครับผมนะเดี๋ยวมาโชว์ชุดนักบินของหลุยหน่อย
ความฝันของพ่อหลุยนะคะ ก็คืออยากจะเป็นนักบินใช่ไหม
ใช่ ตอนเด็กๆเนี่ยผมขึ้นการบินไทยตลอดนะฮะ ตั้งแต่ผมเดินทางอ่ะครั้งแรกในชีวิตที่ผมขึ้นบินตอนประมาณ หก เดือนเนี่ย ผมก็นั่งการบินไทยนะครับ ระหว่างที่ทำงานก็นั่งสายการบินไทยตลอดนะครับ เนี่ยเราอยู่ที่อาคาร ห้า ของการบินไทยนะฮะ เป็นอาคารที่มีเครื่องบินฝึกหัดหรือว่าเครื่องบิน simulator ของการบินไทยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะไปดูนะครับว่าพ่อหลุยกับดาก้ากับแม่โบเนี่ยไปนั่ง simulator แล้วเป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้เราเข้ามาถึงที่อาคาร ห้า ของการบินไทยนะคะ ก็จะเป็นตึกที่มี simulator อยู่นะคะ ตอนมาถึงเนี่ยขั้นแรกก็ต้อนรับอบอุ่นมาก มีพี่นักบินนะคะ ลงมาต้อนรับเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณโบครับ สวัสดีครับน้องดักก้านะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ อันนี้ผมขอแทนตัวเองว่านัทนะครับนักบินผู้ช่วยของ
ค่ะ
Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ขอมอบบัตร
ค่ะ
ไอ ดี card นะครับสำหรับคุณ
โอ้ขอบคุณค่ะ
นะครับสวมมาได้เลยนะครับ
เป็นนักเรียนนักบินแล้วนะของการบินไทย
ว้าวเท่มากเท่มาก โอ้ my god อยากได้อันนึงจัง <laughs> พอเลยไม่ได้ส่งรูปมาครับ ก็เลยไม่ได้บัตรครับผม
Airbus สามแปดศูนย์ครับ
แอร์บัส สามแปดศูนย์นะคะ
โอ้โห อันนี้เป็นโมเดลที่สวยมากเลยครับ แล้วก็ใหญ่มากเลย นี่คือครั้งแรกที่เห็นโมเดลไซส์นี้เนาะ
ค่ะ ใช่
อันนี้ก็เป็น สอง ชั้นนะฮะ ข้างหน้าก็จะเป็นในส่วนของ First นะครับ ข้างบนก็เป็น Business กับ First อยู่ด้วย ข้างล่างก็เป็น Economy Class ครับผม ว้าว สวยมากเลยแม่โบชอบไหมคิดถึงการบินไทยไหมครับ
ชอบคิดถึงค่ะคิดถึง เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูบรรยากาศเขาบอกว่าด้านในเครื่องบินเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะแบบไปอยู่ที่สนามบินของประเทศไหนนะคะคนรอติดตามนะคะ
ว้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับอบอุ่นมากๆนะคะ การบินไทยก็วันนี้ดีใจขอบคุณนะคะที่ให้พวกเราได้มาที่ simulator นี้นะคะ
ขออนุญาตแนะนำนะครับครูหนุ่มนะครับ ก็เป็น
สวัสดีครับ
ครับ
กัปตันของ Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับ
ครับผมสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด เหมือนกันครับสวัสดีครับ
ครับผม
นี่เป็นเครื่องแรกที่ผมบิน
โอ้ครับผม
เมื่อสามสิบห้า ปีที่แล้ว
ครับ
เป็นอนาล็อกอยู่ ยังไม่ใช่ดิจิตอลยังเป็นเหมือนกับลูกโลก
ยังไม่เป็น autopilot อะไรอย่างงี้ไหมคะ
อ๋อมีแล้วครับ
อ๋อเริ่มมีแล้วใช่ไหมคะ
มีมี autopilot แล้วฮะแต่ก่อนเครื่องรุ่นนี้จะต้องมี
อ๋อ
Flight Engineer ซึ่งจะนั่งอยู่ข้างหลังนักบิน คอยช่วยดูระบบไฟหรือระบบไฮดรอลิก หรือระบบปรับ pressure ของห้องผู้โดยสาร
ค่ะ
สมัยนี้มันเนื่องจากเทคโนโลยีมันสูงขึ้น circuit breaker ก็ยังมีอยู่แต่น้อยลงจำนวนคนก็ลดน้อยลง
ค่ะ
ดี ซี เท็น เนี่ยก็บินตอนนั้นบินยุโรปเป็นหลักนะฮะดุสเซลดอร์ฟเดลีอัมสเตอร์ดัมไคโรซูริกแฟรงก์เฟิร์ตอินเตอร์คอนติเนนทัลเป็นเครื่องที่ใช้แล้วค่อนข้างประหยัดในยุคนั้นนะฮะ เวลาเราเปิด station ใหม่ๆ
ครับ
ก็จะเปิดด้วย ดี ซี เท็น หลายหลายหลายที่เช่นปักกิ่ง
อ๋อ ครับผม
ออสเตรเลีย เมลเบิร์น เดี๋ยวต้องนึกหน่อยเพราะว่านานแล้วเหมือนกัน
จะเห็นว่าจอจากลูกโลกที่เราเห็นลูกโลกเนี่ยมันเริ่มกลายมาเป็นจอดิจิตอลแล้ว
ค่ะ
การ control ผ่านไฟฟ้าหมดแล้วคราวนี้ไม่ได้ผ่านแบบว่า mechanism generation สุดท้ายที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบันก็คือเครื่องของ เจ็ดแปดเจ็ด ซึ่งอันนี้เรายังไม่มี simulator ตัวนี้ จะเห็นว่ามันพัฒนาออกไปมาก
ค่ะ
ตัวจอคอมพิวเตอร์เนี่ยมันก็จะเป็นจอที่ใหญ่ขึ้น
อืม
และเป็นจอ integrate ที่รวมทุกอย่างเข้ามาด้วยกันนะครับ
อืม คนที่มาจะสามารถลองขับเครื่องบินได้จริงๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เด็กๆก็ลองได้เหรอคะ
เรา limit อายุไว้ที่ตอนนี้ที่ สิบ ขวบนะครับ
สิบขวบแต่
อืม
ใช่ครับ
คือถ้าสิบขวบขึ้นไปนี่ลองได้หมดเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ได้ลองเหมือนนักบินจริงๆเลยใน simulator เนี่ยมันเหมือนเครื่องบินจริงๆเลย
โอ้ว้าว
มีระบบ motion มีการเคลื่อนไหวที่เหมือนเหมือนเครื่องบินจริงมาก
ค่ะ
สมจริงที่สุดแล้วครับ ในทางการบินมันแบ่งเป็น สี่ คลาสนะครับ A B C D ของเราเนี่ยเป็นคลาส
ค่ะ
D คือสิ่งที่ดีที่สุดของ simulator ที่มีขายแล้ว
ลักกี้ตื่นเต้นไหม
<laughs> ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยบิน
<laughs>
simulator เสร็จต้องไปบินเครื่องจริงขึ้นลง
ค่ะ ค่ะ
สิบเที่ยวอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยเขาสามารถทำขึ้นลงใน simulator ที่เรา
อืม
ก็ถือว่าผ่านแล้วใช่ไหมคะ
มีอยู่เนี่ย สิบเที่ยว แต่ว่าต้องขอเสนอหลักสูตรไปกับกรมการบินพาณิชย์นะฮะปัจจุบันก็สำนักการบินพลเรือนเขาอนุมัติหลักสูตร Zero Time เราก็สามารถที่จะนั่นได้นักบินจะต้องสอบตลอดทุกๆหกเดือน
ค่ะ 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 อ๋อ ค่ะ
ถ้าจะเปรียบเทียบเหมือนสมัยเรียนมหาวิทยาลัยก็ Open Book แต่ต้องตอบ
ค่ะค่ะ อ๋อ ต้องตอบให้ได้อ๋อโจทย์ยากมากค่ะ
<laughs> โจทย์มันยากโจทย์มันยากฮะคือให้แก้ แก้ไขสถานการณ์นะฮะแต่จะรู้ว่าจะทำอะไรบ้าง
อ๋อ
เช่นเครื่องยนต์เสียเครื่องยนต์ไฟไหม้ไฮดรอลิกรั่วสูญเสียความดัน เรารู้โจทย์หมดแต่เราก็เตรียมตัวมา แต่ว่าเราจะไม่รู้ว่าเหตุการณ์ที่เราบินไปเนี่ยจะเกิดขึ้นช่วงไหนเดี๋ยวเข้าไปจะเห็นนะจะมีแผงของครูนั่งอยู่ข้างหลังจะใส่ simulate เหตุการณ์นักบินที่นั่งอยู่ข้างหน้าก็จะแก้ไข
อืม
ทั้งกัปตันทั้ง co-pilot
หลังจากที่ได้ฟังพี่นักบินนะคะแนะนำเกี่ยวกับประวัติของเครื่องบินเนาะรู้สึกน่าสนใจอยากไป simulator แล้วตอนเข้ามาถึงด้านในนะคะก็จะมีเก้าอี้
ว้าว
ที่เป็นเก้าอี้จากบนเครื่องบินจริงๆให้เรานั่งรอตรงนี้ใช่ไหมคะ
ว้าว ใช่เลย
ก่อนเราจะเข้า simulator เนี่ยเราไม่ควรท้องว่างนะครับ
ค่ะ
เราก็จะมีทานอาหารอร่อยๆนะครับของว่าง
อ๋อ
snack box นะครับจากทางครัวการบินไทยนะ
โอ
โอ้โ
ครับมาให้บริการ
้ว้าว
หนี่ถ้าเกิดทุกคนมาก็ได้อย่างนี้ไม่ใช่เฉพาะช่อง Life of Bow ใช่ไหมคะ
ทุกคนเลยครับ
โอ้ อันนี้มัน
โอ้โหแบบ
เหรอ
พรีเมียมมากอ่ะ
อันนี้ไทย catering เนาะเดี๋ยว
ช่องแม่โบเนี่ยก็ชอบทำ snack box อยู่แล้วนะแล้วคนก็ชอบดูนะวันนี้เรามาดู snack box ของการบินไทยกันดีกว่า
โอ้ ว้าวเป็น
มีพายมีแซนด์วิชมี
แล้วก็มีจู
น้ำของเอื้องหลวงนะคะครัวเอื้องหลวง
อืม Amazing
butter cake อืม
ว้าว ดูดีมากเลยครับ
ชอบความใส่ใจอ่ะเนาะ
ครับ เป็นบริการของ
เป็นสายการ
น่าทาน
การบินไทย
บินที่แบบบริการแบบพรีเมียมแล้วก็ใส่ใจลูกค้าก่อนจะเข้านะคะเราก็จะต้องอ่านกฎกติกามารยาทนะคะแล้วก็เซ็นรับทราบแล้วก็หลักๆก็คือเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบขวบเนี่ยก็จะไม่อนุญาตให้เข้าเพราะว่าเครื่องเนี่ยจะเสมือนจริงเลยเขาจะจำลองสถานการณ์อาจจะมีการเคลื่อนไหวอะไรอย่างเงี้ยนะก็อาจจะไม่เหมาะกับเด็กเล็กสักเท่าไหร่แต่ว่าเกินสิบปีเนี่ยมาแล้วได้ลองขับเครื่องบินแน่นอนนะคะ
ไหมครับ ตาม สภาพอากาศ
ว้าว
เข้ามาที่ห้อง brief ของนักบินนะคะ ทุกครั้งก่อนที่จะขึ้นเครื่องบินเนี่ยนักบินก็จะต้องมา brief กัน บินเครื่องแบบไหนก็เข้าห้องนั้น วันนี้เดี๋ยวเราจะบิน เจ็ดเจ็ดเจ็ด สามร้อย อี อาร์ นะคะ เราก็จะมาเข้าห้องนี้กันนะคะ
เชิญเลยฮะ
Exclusive ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
แล้วปกติ brief ทีนึงนี่เข้ากันกี่คนนะคะ
ก็เวลาทำจริงๆประมาณสามนะมีครูคนหนึ่งแล้วก็นักบินสองนักบินก็เป็น co-pilot หนึ่งกัปตันหนึ่งก็ทุกหกเดือนก็จะมาสอบนักเรียนจะต้องสอบตอบให้ได้
ค่ะ ยอด ค่ะ
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคำตอบถ้าเป็น
อืม
emergency ต้องสอบได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ระดับขั้นตอน
ค่อนข้างรัดกุมเนาะกว่าจะแบบขึ้นบินได้ทีหนึ่งมั่นใจได้เลยว่าปลอดภัยแน่นอน
ไอ้กฎกติกาของโลกที่กำกับดูแลเกี่ยวกับความปลอดภัยก็เปลี่ยนไปตามเทคโนโลยีนักบินก็ต้องพัฒนาตัวเองตาม
อืม อ๋อ ค่ะไม่หยุดเรียนรู้ สังเกตว่านักบินเนี่ยจะมีบุคลิกอะคล้ายๆกัน
คล้ายๆกันหมดเลย
คือจะดูแบบนิ่งสุขุมอ่ะ
คามคามมาก
calm เชื่อว่าแต่ละคนมีความสามารถในการตัดสินใจค่อนข้างที่จะดีมาก อันนี้เป็น simulator รุ่น เอ สามแปดศูนย์ นะคะ
เครื่องละกี่ล้านบาทนะครับผม
สี่ร้อยล้านบาท
โอ้โห สี่ร้อยล้านบาท
แล้วก็อย่าไปกดปุ่มอะไรผิดนะลูก
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ผมสุสวัสดีครับสวัสดีครับ เชิญชมได้เลยครับ
โอ้โห อันนี้เป็น cockpit เอ สามแปดศูนย์ ครับผม
อยากลองนั่งฝั่งซ้ายหรือขวาดีครับ
อะไรก็ได้
งั้นกัปตันกัปตัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญทางซ้ายได้เลยครับกัปตัน
เป็น
co-pilot
อ๋อ กัปตันกับ co-pilot
ใช่ครับ
ค่ะ
You put that down. Wanna try?
โอเค เชิญ co-pilot นั่งค่ะ
วันนี้ daddy คุณคุณพ่อเป็น co-pilot นะ
<laughs>
อ๋อนี่เป็น co-pilot co-pilot จะนั่งขวาเหรอครับ
ใช่เขาลูกเป็นกัปตันใช่ครับ
โบ
เหมือนจริงมาก
ดูสิดูเหมือนจริงมาก
เมื่อกี้โบเห็นแล้วอะ นี่กำลังจะแท็กซี่ใช่ไหม
อันนี้เป็นเครื่องที่เพิ่งเพิ่ง land ลงมาอยู่บนรันเวย์อันนี้อยู่ที่สนามบิน
ค่ะ
ๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่วันนะพุธอย่าอย่าจับเลยนะลูก
ได้ได้ครับได้ครับ
เขาบอกว่านักบินเนี่ยเป็นอาชีพที่มีโต๊ะทำงานที่สวยที่สุด
เฉพาะของเป็น Airbus สามารถมีโต๊ะของเขาเอง
นี่มีโต๊ะส่วนตัว
ไว้ทานอาหาร มีคีย์บอร์ดในงานทำงานด้วย
นี่
อ๋อในในอาคารนี้มีเจ็ดเครื่องเหรอครับ
ใช่ใช่ครับตัวนี้เป็นจะโซนนี้จะเป็นโซนของเครื่องบินใหม่อยู่ด้านนั้นเป็นสามแปดศูนย์ที่เราไปดูมาอันนี้ก็เป็นตองเจ็ด
ครับ ครับ ตื่นเต้นไหมขับเครื่องบินครั้งแรกในชีวิต
ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากๆครับ
แต่ในห้องนี้จะมืดนะครับเป็นห้องที่เย็นอากาศเย็นมากด้วย แล้ว ก็จะเป็นคนขับเครื่องบินกับท่านอาจารย์นะ
You're going with us. โอเคครับ
alright อันนี้ของจริงแล้วนะครับ
ครับ
เป็น Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ดสามร้อย
เจ็ด
อี อาร์ นะครับผม
ขอบคุณค่ะ
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
ในนี้จะมีที่นั่งอยู่แค่ห้าที่นั่งนะคะ
ห้าที่ครับที่อยู่ฮ่องกงฮะ
ครับผม
นี่อยู่ฮ่องกงแล้ว
อ๋อนี่เราอยู่ฮ่องกงแล้วนะ ว้าว
โอ้วิวสวยจริงๆอ่ะ
เหมือนอยู่ที่สนามบินฮ่องกงจริงๆเลยนะครับ ทิวทัศน์ ว้าว
ถ้ายกขึ้นเนี่ยเราจะต้องเปิดตรงนี้นะฮะเชือกไต่ลงไปไต่ลงมาแล้วก็ออกทางหนีไฟด้านนู้นนะฮะประตูทางหนีไฟอยู่ด้านนู้น
อืม ครับผม
แต่ถ้าสะพานต่ออยู่เราก็วิ่งวิ่งออกมาแล้วก็ลงทางหนีไฟ
อ๋อครับผม
เพราะว่าอันนี้เป็น safety ที่เราจะต้องบอก
ป้องกันไว้ก่อนบอกไว้ก่อน
ครับครับผม
เดี๋ยวผมจะพาไปลองบินเล่นในอ่าวฮ่องกงดูก่อนนะครับ
โอ
เอา
หลังจากนั้นแล้วเราจะพาเข้าไปชมวิวในเมืองฮ่องกงกันครับผม
้
เราจะจำลองสถานการณ์อะไรก็ได้เพื่อให้นักบินเนี่ยสามารถคุ้นเคยถ้าเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมคะจะต้องทำยังไงบ้าง
ครับ อ่าใช่ สามารถที่จะใส่สภาพอากาศใส่กลางวันใส่กลางคืนได้
แล้วก็กำลังเรียนขับเครื่องบินนะคะ
นี่เป็นหัวค่ำนะ
อือหือ
ตอนกลางคืนเลยมืดนะ
อ๋อ
อันนี้ฮะรุ่งสาง ผมใส่อุณหภูมิลบสิบ
หิมะตกด้วยเหรอโอ้โห
นี่
ได้ค่ะ
ว้าว แต่ก็ชอบหิมะตก
ว้าว อันนี้คือฟ้าร้องนะคือ lightning เดี๋ยวเรากลับไปที่ basic ก่อนนะครับเอากลางวันแล้วก็อากาศแจ่มใส โอเค
กัปตันพร้อมไหมคะ
ไปเลย Captain Daka, are you ready?
เครื่องยนต์เราเริ่มเร่งขึ้นมา
ไปแล้วเหมือนมากเลยอะ
เลย นี่เหมือนมากเลยนะโบ
เหมือนมากๆเลยค่ะเตรียมขึ้นแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
นี่รู้สึกเหมือนอยู่บนเครื่องบินจริงๆเลยอ่ะ
เหมือนมากอะ ค่ะ
แบบนี่ก็ยืนนี่ก็ล้มเลยนะ
อืมใช่ความเร็ว
V one.
เหมือนมากอะ
โอเคครับค่อยๆดึงมาดึงดึงเลยครับดึงเลยครับ อ่านะครับ
โอ้ยขึ้นแล้ว
ปล่อย
เปิดฟ้าแล้วอะ ดาก้าพาเรามาถึงฮ่องกงแล้วเหรอครับ
ครับ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ
ดาก้ากำลังจะลงไป เรียก touch and go นะคะคือลงไปแตะพื้นแล้วก็เตรียมบินขึ้นต่อเลยนะคะ
Forty, thirty, twenty, ten.
โอเคอ่า ปล่อยนะครับอ่า ค่อยๆยกมาเลยดึงขึ้นมาอ่าดึงขึ้นมาอีกครับดึงขึ้นมาอ่าเยี่ยมครับ
นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่แม่นั่งแบบ touch and go นะเนี่ย
นิ่มเลยเห็นไหม
landing มากเลยอ่ะ
ต้องมาสมัครเป็นนักบิน
โอเคคราวนี้เครื่องจะค่อยๆเบรกนะเครื่องค่อยๆเบรกเองอ่าครับเครื่องเราค่อยๆเบรกเลยครับครับ
เครื่องค่อยๆเบรกเองเหรอคะ โอ้โห เยี่ยมมากเลยค่ะ
คุณพ่ออยากลองไหมครับ
ได้ขอลองนิดนึงได้ไหมครับ
คุณพ่อจะลองขับไปชาลเซโกเหรอคะ
Yeah, why not?
วิ่งขึ้นมีหิมะแล้วกันนะ
ค่ะ หิมะกำลังจะตกหิมะตกแล้ว
ตอนนี้เรากำลังจะขับเครื่องบินจากชาลส์เดกอลนะครับ
ไปไหนคะ
ก็จะไปวนรอบชาลส์เดกอลแล้วก็ landing ครับผม
กดลงไปก็คือเครื่องกดหัวลง
ครับผม
เลี้ยวซ้าย
ครับ
เลี้ยวขวา
พิธีการมอบปีกเป็นเกียรติอย่างสูงเลยครับ
Congratulations to uh, Captain Dakar.
ว้าว
Did a good job.
ว้าวดาการ์
ขอบคุณครับ
สวัสดีกราบอาจารย์ด้วยครับกราบด้วยครับดาการ์กราบอาจารย์ครับ
เป็นเกียรติอย่างสูงฝันเป็นจริงแล้วใช่ไหมคะ
โอ้ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์
ขอบพระคุณอาจารย์หนุ่มด้วยนะคะ ขอบคุณ
คุณหนุ่มมอบมอบ
ค่ะ
certificate
ครับ
ครับอนุญาตมอบ certificate สำหรับการบิน simulator การบินไทยสำหรับ smooth landing นะครับ
คุณพ่อไม่ยอมคุณลูกเลยนะดิ้นทั้งคู่
ค่ะเดี๋ยวพี่ปอนะคะก็จะมาแนะนำน้องๆนะคะ ว่าถ้าเกิดสมมติใครอยากจะเป็นนักบินในอนาคตเนี่ยเขาสามารถที่จะเตรียมตัวอะไรได้บ้างอะคะ
อาชีพนักบินเนี่ยก็ไม่ได้ต้องการคนที่เก่งหรือพิเศษด้านใดด้านหนึ่งเป็นพิเศษนะครับเราจะเคยคิดว่านักบินเนี่ยต้องมีความรู้ด้านการคำนวณเป็นพิเศษ หรือภาษาอังกฤษที่ดีแต่จริงๆแล้วนักบินเนี่ยเป็นคนที่อยู่ตรงกลาง คือสามารถที่จะมีความรู้ด้านการคำนวณประมาณหนึ่งภาษาอังกฤษประมาณหนึ่งแต่สำคัญที่สุดนี่คือการที่เป็นคนที่ปรับตัวแล้วก็มีไหวพริบปรับตัวต่อสภาพการทำงานที่มันหลากหลาย แล้วก็ทั้งกดดันได้นะครับซึ่งการเตรียมตัวคงเป็นเรื่องของพัฒนาการทั่วๆไปของเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งหรือว่าคนทั่วๆไปเนี่ยความรู้หลากหลาย คุยกับคนรอบด้านได้ พัฒนาตัวเองตลอดพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองผมว่านั่นเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคนที่เป็นนักบินนะครับ
แล้วพี่ปอคิดว่าฝึกได้ไหมคะ พวกไหวพริบหรือว่า
ฝึกได้ครับ
ฝึกได้ใช่ไหมคะ
พรสวรรค์ยังไงก็สู้พรแสวงไม่ได้ทุกอย่างมันเกิดจากสิ่งที่เราต้องสร้างขึ้นมา
ก็อยากฝากถึงทุกคนนะอย่างที่พี่ปอบอกว่าต้องเรียนรู้ตลอดเวลา
ใช่
ปรับตัวไวยังไงก็รอดอยู่ธุรกิจไหนเนาะถ้าเกิดเป็นแบบนี้
แต่สำคัญขอให้เราสนใจหรือว่าเราชอบ มันก็จะเป็น drive ที่ให้เราออกไปพยายามเรียนรู้อะไรต่างๆ มากขึ้นไปด้วยตัวของเราเอง ขอให้มีแรงมุ่งมั่นอะไรสักอย่างขึ้นมาก่อน
ทำแบบมีความสุขแล้วก็เพิ่มความพยายามเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ครับผมยินดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ พ่อหลุยแม่โบแล้วก็ดาก้าเนี่ยก็รู้สึกโชคดีนะคะ แล้วก็สนุกที่ได้ไปลองเป็นนักบิน หนึ่ง วันนะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย simulator เนี่ยเขาไม่ได้เอาไว้ให้คนทั่วไปเข้าไปได้นะคะ เขาเอาไว้สำหรับฝึกบินเท่านั้น เพราะราคา simulator เนี่ยค่อนข้างที่จะแพงนะคะ ปกติแล้วเนี่ยราคา simulator จะอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาเครื่องบินจริงนะคะ เช่น ถ้าเครื่องบินราคา หนึ่งหมื่น ล้านบาท ราคา simulator สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาเครื่องบินก็คือ หนึ่งพัน ล้านบาท ก็ราคาค่อนข้างที่จะแพง แต่ว่าวันนี้เนี่ยประชาชนทั่วไปอย่างพวกเราเนี่ยสามารถมีประสบการณ์แบบนักบินได้เลยนะคะ ซึ่งทางการบินไทยเนี่ยเขาก็มีมาให้ สาม แพ็กเกจให้เลือกนะคะ มี Basic Deluxe แล้วก็ Ultimate นะคะ ซึ่งทั้ง สาม แพ็กเกจเนี้ยทุกคนจะได้สามารถฝึกบินจริงๆ เหมือนเป็นนักบินจริงๆนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยก็คือเราจะสามารถเลือกได้ด้วยว่าเราจะบินไปที่สนามบินไหน สนามบินพวกนั้นเนี่ยก็จะเป็นสนามบินที่มีวิวที่ค่อนข้างที่จะสวยนะคะ ทางการบินไทยเนี่ยเขาก็คัดเลือกมาให้พวกเราแล้วนะคะ แต่ถ้าใครอยากลองประสบการณ์ Touch and Go นะคะ ก็คือการขับเครื่องบินแบบเอาล้อแตะพื้นแล้วก็บินต่อเนื่องไปเลยเนี่ยก็ต้องไปแพ็กเกจ Deluxe นะคะ แต่ถ้าเกิดใครชอบขับเครื่องบินแบบหิมะตกหรือว่ามีลมแรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ให้ลองแพ็กเกจ Ultimate นะคะ ทั้ง สาม แพ็กเกจเนี่ยก็มีประสบการณ์ที่ดีมากๆ ถ้าเกิดใครมีโอกาสนะคะ แม่โบก็อยากให้ลองนะคะ ที่สำคัญคือเราได้อยู่กับนักบินเนี่ยแล้วเราสัมผัสได้เลยอะว่าพี่ๆเขาแบบทัศนคติดีมาก เขาถูกฝึกมานะคะว่าไม่ว่าจะเจอสถานการณ์แบบไหนนะคะ ตั้งสติ แล้วก็ทำตามกระบวนการที่ได้ซ้อมมานะคะ ที่สำคัญคือต้องเรียนรู้ตลอดเวลา ซึ่งพวกนี้เราสามารถเอามาปรับใช้กับชีวิตประจำวันเราได้นะคะ แม่โบก็ชอบแล้วก็ชอบที่จะได้คุยแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Line ไอ จี ThaiFlyEx นะคะ เดี๋ยวแม่โบจะลิงก์ไว้ให้ที่ตรงคำบรรยายด้านล่างนะคะ แล้วถ้าเกิดใครอยากเห็นพวกเรานะคะ พาดาก้าไปฝึกงานในสายอาชีพอื่นนะคะ ก็ให้คอมเมนต์มาบอกที่ตรงชุมชนนะคะ แล้วก็จะได้ทำ episode ต่อๆไปนะคะ ใครชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ